สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆเช้านี้ก็วันศุกร์แล้ว เอาบรรยากาศในสวนมาฝาก สวนสาธารณะครับเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆบรรยากาศงามๆมาฝาก ยามเช้า ออกกำลังกายยามเช้าจะได้กำลังมังสา กันละบ่ ตื่นมาออกกำลังกายเด้อจะได้มีสุขภาพที่ดี สุขภาพดีเป็นศรีแก่ตัว ต้นแคป่าครับพี่น้อง ต้นแคป่าแต่ยังไม่ออกดอก เดือนสี่ครับเดือนสี่เดี๋ยวดอกแคจะออกดอก แต่ว่าตอนนี้กำลังสิจ่อแล้ว กำลังจะจ่อดอกแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้กินแล้ว อากาศยามเช้าครับพี่น้อง ตื่นแต่เช้านึ่งข้าวตักบาตร เก็บบรรยากาศมาฝากยามเช้า ทักทายยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อทักทายยามเช้ากับทุกท่าน ครับเพื่อนๆใน Facebook ชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับเนาะทักทายสวัสดีวันศุกร์เด้อครับพี่น้อง ย่างไปเฮ็ดงานจะเช้าไป ครับเพราะว่าสายมารถมันติดเนาะครับเนาะต้องฟ้าวไปแต่เช้านะครับ ครับ สวัสดีครับ